นอนของกาลเวลา วนเปลี่ยนเข้ามาให้เจอเธอ
ฉันไม่เข้าใจคุณแม่เลย ทำไมต้องจับคู่ให้ฉันอยู่เรื่อยแล้วแต่ละคนนะกร ไม่ได้เรื่องทั้งนั้นน่ะ
โอ้ ไอ้มิ้นฉันว่านะแกไม่มีหัวใจไว้มองใครมากกว่า
ฉันยังไม่อยากมีใครนี่หว่า อยากอยู่เงียบๆสักพักนึง
นี่แกไม่ลืมยายผักบุ้งอีกเหรอฮะ เขาเป็นของคนอื่นไปแล้วนะเว้ยแกจะคิดถึงเขาได้อะไรขึ้นมา ฉันว่านะดีไม่ดีนะป่านนี้เขาลืมแกไปแล้วด้วย
ถ้าฉันทำใจให้ลืมเขาได้ง่ายๆ มันก็ดีสิกร
ก็ของอย่างเงี้ยมันต้องใช้เวลาแล้วถ้าแกอยากลืมเขาให้เร็วที่สุดนะเว้ย แกก็ต้องมีคนใหม่ นี่แกดูอย่างฉันเด้สบายแล้วนะเว้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยไอ้มิ้นเดี๋ยววันนี้ฉันไม่เข้าประชุมนะ
ไอ้กรเดี๋ยว
กิ๊กสวัสดีครับ เฮ้ยมิ้นนี่คุณกิ๊กแฟนฉันเองกิ๊กครับอันนี้มิ้นเพื่อน love ครับ
สวัสดีค่ะคุณมิ้น
สวัสดีครับคุณกิ๊ก
ที่รักจ๋าผมว่าเรารีบไปดีกว่านะจ๊ะถึงไม่ทันหนังรอบนี้
ไปก่อนนะคะคุณมิ้น
ครับ
ไอ้มิ้นอย่าลืมนะเว้ยรักคนที่เขารักเราดีกว่า
ใครวะ
โอ้โหแกก็รู้ใช่หมายถึงใครอ่ะ คุณเต๋อหยงไง เขารักแกนะเว้ย
ผมรักคุณเนี่ย
อืม ไม่เอาแล้วค่ะไปทำงานเถอะ
ผมไม่ไปทำงานได้ไหม ผมไม่อยากจากคุณไปไหนเลย
เดี๋ยวตอนเย็นก็ได้เจอกันแล้วนะคะ
ก็ขอให้ผมชื่นใจนิดนึงสิ
ไม่เอาอ่ะไปทำงานเถอะไป
นิดเดียวเองอะนะ ผมจะได้มีกำลังใจไปทำงานไง จะได้รีบกลับมา
ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันนะ คุณไม่ควรโทรหาผมอีกนะ
ลิลลี่รู้ตัวดีนะคะ ว่าลิลลี่เป็นคนไม่ดี ไม่สมควรที่คุณจะให้อภัย แต่ลิลลี่อยากจะบอกคุณนะคะ ว่าลิลลี่เสียใจ แต่ลิลลี่ก็อยากให้คุณอโหสิให้ ก่อนที่ลิลลี่จะไปจากชีวิตของคุณ
ช่างเถอะ ผมไม่ได้ติดใจอะไรแล้ว
ให้โอกาสลิลลี่ได้เจอคุณอีกสักครั้งเถอะนะคะ ลิลลี่สัญญา ว่าลิลลี่จะไปจากคุณตลอดชีวิต
เพื่ออะไร
เพื่อให้ลิลลี่ได้จดจำความรู้สึกดีๆนี้ไว้ตลอดไป หวังว่าลิลลี่ขอเพียงเท่านี้ คุณคงให้ลิลลี่ได้นะคะ
แต่
นะคะ อย่างน้อยเนี่ย ก็เห็นแก่ความเป็นเพื่อนของเรา
แล้วคุณอยากให้ผมไปเจอที่ไหนล่ะ
มาตรงเวลาดีนะคะเฉิน
ผมว่าคุณพูดธุระของคุณมาเลยดีกว่ามั้ง ผมรีบไป
คุณจำที่นี่ได้ไหมคะ เมื่อก่อนเนี้ย เราเคยมาเดินเล่นที่นี่ด้วยกันบ่อยๆ ฉันเคยฝันถึงชีวิตคู่ที่สวยงามแล้วก็แสนหวาน แต่มันพังลงไปเพราะคุณ
จะไปพูดถึงมันทำไม ไหนคุณบอกทำใจได้แล้วไง
ก็เพราะว่าทำใจได้แล้วไงคะ เลยนัดคุณมาที่นี่ เพื่อให้คุณได้ระลึกถึงความหลังระหว่างเรา ก่อนที่คุณจะไม่มีโอกาสอีกต่อไป
ทำอะไรบ้าๆของคุณนะลิลลี่
ฉันไม่ได้บ้า ฉันแค่ทนไม่ได้ที่เห็นคนทรยศอย่างคุณเสวยสุขกับคนอื่นต่อหน้าต่อตาฉัน มันเจ็บปวดมากรู้ไหม ที่ต้องกลายเป็นคนแพ้
อย่ามีเวรกรรมต่อกันเลย ต่อให้คุณฆ่าผมไปคุณก็ไม่มีความสุขอยู่ดีเลยลี่
อย่ามาสอนฉันซะให้ยากเลย ยังไงคุณก็ต้องตายด้วยน้ำมือฉันอยู่ดี ไว้เจอกันชาติหน้าเถอะเฉิน
เฮ้ย
เสียงปืนนี่หว่าใครมายิงกันแถวนี้วะ
เฮ้ยมันผู้หญิงนี่หว่า เฮ้ยมาทำอะไรแถวนี้วะ
เดี๋ยวไม่ให้พี่เจนหาวเอาไปส่งร้านซ่อมให้ก็ได้ค่ะ
คุณผักบุ้งครับ คุณผักบุ้งครับ
ทำไม มีอะไรเหรอเจนหาว
คุณผักบุ้งทำใจดีๆไว้นะครับ
คุณเฉินเป็นอะไร ฉันถามว่าคุณเฉินเป็นอะไร
เจ้านายถูกยิงครับ
ถูกยิง
ใจเย็นนะคะคุณผักบุ้งอาจจะไม่มีอะไรร้ายแรงก็ได้ค่ะ เจ้านายไม่ได้เป็นอะไรมากใช่ไหมพี่เจนหาว
คุณเฉิน คุณเฉิน คุณเฉิน
ผักบุ้ง ใจเย็นๆนะ คุณหมอบอกว่าพี่เฉินไม่ได้เป็นอะไรมาก ลูกกระสุนแค่เฉียดศีรษะไป ไม่ได้โดนจุดสำคัญอะไร
ทำไมคุณเฉินถึงได้โชคร้ายแบบนี้นะ
เจ้านายไม่ได้โชคร้ายครับโชคดีมากกว่าที่ไม่ได้เป็นอะไรมากกว่านี้ครับ ทั้งๆที่คนยิงกะจะเอาให้ตายแต่ดวงเจ้านายไม่ถึงคาด
ต้องเป็นคุณลิลลี่แน่ๆครับ
ใช่ ไอเทียนหมิงเซินมันก็ตายไปละ คนอื่นคงไม่มีใครกล้า นอกจากยายบ้าลิลลี่ที่หลงรักพี่เฉินจนหน้ามืดตามัว
อะไรนะ ฉันถูกยิงแล้วนี่เขาเป็นอะไรมากหรือเปล่าอ่ะ
เขายังไม่ตายสมใจเธอหรอก
แล้วทำไมพี่ต้องอยากให้เขาตายด้วยอ่ะพี่รักเขาจะตายอ่ะเต๋อหยงก็รู้
รู้ค่ะว่ารักมาก แต่ก็ไม่ได้คิดว่าเธอจะใจร้ายมากเหมือนกัน จะทำได้ยังไงอ่ะแค่พี่เฉินเขาไม่ยอมแต่งงานด้วยถึงกับต้องฆ่าแกล้งกันเลยเหรอ
เธอจะคิดยังไงก็ช่างนะแต่พี่ขอยืนยันว่าพี่ไม่ได้เป็นคนทำ
เรื่องชั่วๆแบบเนี้ยถ้าไม่ใช่เธอแล้วจะเป็นใคร จำใส่สมองชั่วๆของเธอเอาไว้ด้วยนะ คนใจร้ายอย่างเธอไม่ตายดีแน่
นี่มันรอดมาได้ยังไงเนี่ย
คุณเฉิน คุณเฉิน
คุณเป็นใครอ่ะ
ก็
นี่คุณเป็นใคร
ผักบุ้งไงคะ
ผักบุ้งไหน ผมไม่รู้จัก นี่ ปล่อยผมเลยอย่ามาโดนตัวผม
ไม่จริงใช่ไหมคะ คุณเฉินนี่คุณเฉินล้อผักบุ้งเล่นใช่ไหมคะ
นี่มาแตะต้องตัวผมได้ไหมออกไปให้พ้นนะคุณเป็น ใคร
เจ้านายจำคุณผักบุ้งไม่ได้เหรอครับ คุณผักบุ้งเป็นคนรักของเจ้านายนะครับ
แล้วแกเป็นใคร แกไปอยู่ตรงนี้ได้ยังไงออกไปให้พ้นทั้งคู่เลยออกไปให้พ้น
คุณเป็นอะไรอะคุณเฉิน
เดี๋ยวผมไปตามหมอดีกว่าครับ
ปล่อยออกไปให้พ้น
คุณเฉิน
ปล่อยผม
คุณเฉินคุณเป็นอะไรอะ
ผมปวดหัว ผมปวดหัวผมปวดหัว ผมปวดหัว ผมปวดหัว ไป ช่วยด้วย ปล่อยผม
นี่
ผมปวดหัว
คุณเป็นอะไรคุณเฉิน
ผมปวดหัวที่โดนตัวผม
คุณออกไปรอข้างนอกก่อนนะครับตอนนี้คนไข้กำลังสับสนเดี๋ยวให้หมอจัดการเองดีกว่า
ปล่อย มันปวดหัว คุณหมอช่วยผมด้วยทำไมมันปวดหัวอย่างนี้
นะครับ ไปรอข้างนอกก่อนนะครับ
ออกไปให้พ้นได้ไหม
ใจเย็นครับใจเย็นจับไว้นะเดี๋ยวหมอจะฉีดยา จับแน่นๆนะ
ปวดหัว หมอช่วยผมแล้วหมอช่วยผมด้วย
ไม่เคย จะคิดวางใจในโชค